รู้สึกยังไงก็ว่าไปเลยไม่เป็นไรตามความรู้สึกเลย แซงซ้ายเลยครับ ลองแตะจับอาการมันดูอีกที อืม เปลี่ยนไปเลยป่ะ อืม ลองดูเลยฮะเบรกขาลงสะพานนั่น
ได้
สวัสดีครับเสี่ยของพล สวัสดีเสียนิ พา และคุณไทย
ร้อยยี่
ต้นเบรกครับ
นิ่ง
อะ
ลงนิ่งลงนิ่ง
อะเกาะเนินลงเลยนะ
ต่อเนินลงเลย
เออปกติมันจะ
ขึ้นสะพานร้อยยี่เมื่อกี้
ปกติมันจะ หน้าจิกแล้วไหลเลยเออ
ใช่หน้าจิกอะไรอยู่นิดหน่อย
เมื่อกี้รอยยี่ฮะ
ใช่ร้อยยี่
เดี๋ยว เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เห็นความจริงเอาอีกครั้งหนึ่งเนิน
เดี๋ยวนะ ไอ้รถคันนั้นเลี้ยวพอดี
อืม โอเคได้ แต่เราสะบัดซ้ายนิดหน่อยได้
ร้อยเดียว
เบรกครับ โอ้ยมันไหลลงเลย อุ้ยนกโอ้ยชนนกมาหมาดๆเลยอืม
ลงงวดๆเลย ลงอย่างเร็วเบรก
อืม
แต่รอบแรกร้อยยี่รอบนี้ร้อยเดียว
ร้อยเดียวฮะ มัน มันอยู่ มันอยู่แบบ ใจเราคิดเลยไหม
ใช่ใช่สั่งได้
อ่าสั่งได้เลยนะอืม เดี๋ยวลองดูฮะไอ้ เอ บี เอส หน้าหลังเนี่ย ไหลทาง อย่าเอาเร็วมากนะอันตราย มันมันต่างสักกัน
คุมรถได้นะ
คุมรถได้นะ
ใช่
โอ้ มันถ้าเป็นถ้าเป็นหน้าดิสหลังดำนี่ไม่ไม่ดีแน่นะไอ้ สองฝั่งล้อล้อสองฝั่ง
ใช่ล้อสองฝั่งไม่เท่ากันสัม
อันนี้ เดี๋ยวเราอยู่เทิร์นตรงนี้ตรงนี้แล้วฮะแค่นี้แหละแค่นี้แหละอืม
สัมผัสของถนนไม่เท่ากัน
เนี่ยแค่นี้ตรงนี้ขึ้นสะพานเดี๋ยวอยู่ไม่ได้มันแคบ โอเค สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ยังไม่ได้เอ่ยนามวันนี้เทส ขับรถรถแรง <laughs> เลยเลย ไม่ได้อ่านใครยังไงต้องขออภัยนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเผื่อจะมีใครได้รู้จักมั่งความปลอดภัยเป็นยังไง อืม สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาแล้ว เสียงมันเล้าใจนะ นี่ถ้าท่อเงียบนี่ คนนั่งนี่นอนไม่หลับไอ้นั่งนอนไม่หลับเลยนะผิดไป <laughs> เปลี่ยนไป อ่ะ บีอง บีเอ็มก็ไม่สนแล้วทีเนี้ย
เอาร้อยยี่นะครับ
ร้อยยี่แล้ว ขออนุญาต โอ้ เงียบเลยอืม โอ้โห ขออภัยเมื่อกี้หายไปวูบหนึ่ง อืม เป็นรถคอร์สคันที่ฮะเอาไว้เล่นคอร์ส ปีหน้าว่าจะลง ขออนุญาตผบ.อยู่
หาสปอนเซอร์หาสปอนเซอร์
หาสปอนเซอร์ด้วยอืม ต้องให้ผบ.เป็นสปอนเซอร์
แต่เบรกดีกว่าตอนออกมาเที่ยวแรก
อ่ามันมันจะดีขึ้นเรื่อยๆฮะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ย
เริ่มเริ่มหนึบขึ้นเริ่มหนึบขึ้น ใช่
เพราะว่ามันหน้าผ้ามันจานมันไอ้นี่ไง
หน้าผ้าเริ่มจับจับเต็ม
ครับแล้วจานมันไอ้นี่มาด้วยไงมีเคลือบมีอะไรมาด้วยอืมอืม
ใช่
ใจสั่น <laughs> โอ้
มันมีระยะหน้าเทคได้อีกเมื่อกี้
อ่าอ่า มันความต่างเนี่ย ตอนที่ขับมากับตอนนี้แล้วตอนแล้วที่คิดไว้เนี่ย มันมันจะมันมันมันได้อย่างที่เราคิดไว้ไหม
ได้ได้อย่างที่เราคิดมากกว่าใช่พวก damage เลี้ยวเข้านี้ใช่ไหม
เออ ครับ ข้างหน้าข้างหน้า
มันรู้สึกควบคุมรถง่ายขึ้น
ควบคุมรถง่าย control ง่ายอ่า
ใช่มั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้น เวลาเรามาเร็วๆมั่นใจขึ้น
ครับข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอ่า
ออกข้างในอะ
มัน control รถได้อะของเดิมมันจะขยายใหญ่มายังไงก็เหอะ
ใช่ อ่าฮะ
มันก็ยังไม่ไปมันก็ยังไม่เอา มันถ้าขยายข้างหน้าทีแรกขยายข้างหน้านี่มันเบรกมันรู้สึกว่ามันรุนแรงขึ้น
ใช่
แต่ก็
หน้าหน้าหน้าจะจับมากกว่า
จับยิ่ง
ใช่จับ
ยิ่งยิ่ง
ตายขึ้นอ่ะ
เอ่อไอ้ประเภทหน้ายิ่งทิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ control ไม่ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม ในที่สุดต้องยอมหลัง ว่าจะไม่ใส่ <laughs> แต่พอใส่แล้วบางคนนี่หลายคนเลยนะฮะ ใช้คำว่ารู้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ
เปลี่ยนตั้งแต่ทีแรก
ก็ถึงว่าทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงโอ้บางคนป้ายแดงมาถึงใส่เลยคือเขาเขามีคันที่หนึ่งมันมีคันที่สองมาถึงนี่
อ่าฮะ ใช่
ออกรถก็
นี่คันแรกก็ดิสเหมือนกันดิสหลัง
เออ อืม อย่างไมตี้อย่างเงี้ยโอ้โห
อ่าไมตี้
ไมตี้นี่ถ้า ทำข้างหลังอย่างเดียวสมัยก่อน
อ่าฮะ
จี้จี้ตูดไอ้พวกสามหนึ่งแปดอะไรพวกนั้นได้เลยนะ
ใช่
อืม เพราะเบรกเขามานี่มันจริงๆแล้วมันใหญ่อยู่แล้วแต่ว่า
กันเวลาเพื่อนเขาเบรกกระทันหันได้
อืมอืมอืม
อยู่
นี่ถ้าเพื่อนดูอยู่นี่จะบอกเพื่อนมาใส่หรือว่าเพื่อนอย่ามา
มาใส่ได้เลย
มาใส่ได้เลยนะ
รีบมาเลยเก็บตังค์มาได้เลย
รีบมาเลย <laughs> ไม่ต้องเก็บตังค์มาเดี๋ยวมาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยโอนก็ได้ <laughs> ยุคนี้ดี
อ่าฮะ
<laughs> ก็สองหมื่นกิโลหรือหนึ่งปี ถ้ามีเข้ามา เข้ามากรุงเทพก็แวะเข้ามาเช็คได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้ครับ
เราดูแลให้ปลอด ฟรีค่าแรงตลอดครับ สวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามเพื่อนๆเลยที่เข้ารับชม ขอบพระคุณจากใจยังไงช่วยฝากแชร์ให้หน่อยครับ ขอบพระคุณครับ
ซอยไหนแล้วพี่นะจำไม่ได้
นั่นไง
อ๋อ
ไปอีกขวามือไอ้มันจะเป็นร้านสีอ่ะอ่าสุดร้านสีพอดีเลย เดี๋ยวไปดูว่ารถคอร์สเขาเป็นแบบไหนนี่ฮะเลยอืมอ่ะลองเบรกลองเบรก <laughs>
อยู่กับใจ
มัน คือมันอยู่ที่ใจเราจะให้มันหยุดตรงจุดไหนเรากำหนดจุดหยุดได้ ไม่เหมือนของเดิมของเดิมนี่
ของเดิมจะลากต่ออีกนิดนึง
อ่าอ่า แถมทุกไฟแดง แต่ตอนซื้อนี่เกี่ยงกันจังเลยแถมขอแถมเพิ่มหน่อยไม่ได้
เบรกแบบนิ่ม
นิ่มเลยนะ นุ่มนวลแต่หนักแน่นขาเบรกนุ่มขึ้นไหมฮะ
ๆจอดไหนอ่ะ
เอาข้างในก็ได้เดี๋ยวเขาเช็คเบรกมืออีกรอบหนึ่ง
ทางไหน
นุ่มนวลแต่หนักแน่น ขาเบรกไม่ได้แข็ง
ไม่ได้แข็งนิ่ม
เดิม ไม่ได้เหลวด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เหลว
อ่าอ่ากำลังดีนะโอเคครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับที่วางใจขอบพระคุณครับ
อ่า
เราไปดูกันว่ารถคอร์สเป็นยังไง โอ้ รถแข่งรถแข่ง จานเน็กเตอร์ ข้างหน้านี่ใส่มาสามร้อยยี่สิบ
อ่าข้างหน้าเดิมสามร้อยยี่สิบแล้วครับ
ครับอ่าครับ
ของเดิมอยู่แล้วข้างหน้า
นะ
ตัวนี้เป็นฟาโดมาแล้วครับด้านหน้า เป็นตัวท็อป
ไอตัวตัวนี้มี วี เอส ซี
อ่า วี เอส ซี ครับผม
อ๋อครับอ๋อตัวนี้นี่ของเดิมข้างหน้า ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบพระคุณครับ ก็พอมีงานทำนะฮะยังไม่ตกงาน ขอบพระคุณครับที่รับชม อันนี้พอดพอดพอดของแท้ก็มาทำได้นะฮะรับ รับดูแลนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ